ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมโอแบงค์นะฮะและตอนนี้เราก็อยู่เกม Anime Last Stand นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้ฮะ หวังลิ่งคุณผู้ชม ราชาบะหมี่กรอบ เอ้ยไม่ใช่ จากเรื่องอะไรนะ จากเรื่องชีวิตประจำวันของราชาแห่งเซียนนะคุณผู้ชมครับที่เพจมันชอบกินบะหมี่กรอบอะครับหรือว่ามาม่าดิบบ้านเราแหละก็เป็นตัวละครระดับ ultimate คุณผู้ชมครับเป็นประเภทไฮบริดนะครับเป็นธาตุไม้นะครับแล้วก็การโจมตีจะเป็นสายเวทนะคุณผู้ชมครับ stat จะเป็น เอส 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 สามช่องนะครับแล้วก็ buff จะเป็น buff Greed ส่วน enchant จะเป็น Defense นะครับ Ddeed Shop ขายไก่เบลูจีราคาถูก เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท รับ เอ เอฟ เค ทุกอย่างภายในเกม เติม Robux กด game pass เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสินค้าแบบอื่นๆอีกเพียบ มีทุกอย่างในร้านเดียว เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ก็ damage พื้นฐานนะคุณผู้ชมครับจะอยู่ที่ สองจุดเก้าหก เอ็ม เยอะดูนะ เฮ้ยคุณผู้ชม เอฟเฟกต์ใหม่ไม่คุ้นตาเลยฮะ เอฟเฟกต์ Weakness นะคุณผู้ชมครับ ก็คือเอฟเฟกต์อ่อนแอนั่นเองครับ เราก็จะโจมตีศัตรูนะครับ โอกาสติด cri เราจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ cri damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นระยะเวลา แปด วินะครับ cooldown สามสิบห้า วิ อุ้ย เอฟเฟกต์นี้เจ๋งว่ะ เออ เหมือนไปแปะให้มอนเงี้ยหรอ โอ้เจ๋งเจ๋งว่ะ เออ เพิ่ม cri สิบห้า เพิ่ม cri damage สิบ เจ๋งเจ๋งเจ๋งก็ก่อนไปรับชมกันต่อนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะ คุณบ๊อบบี้นะครับ ที่ใจดีให้ยืม ไอ ดี มารีวิวในคลิปนี้ ต้องขอบคุณมากนะครับเสียดายเนาะ อยากให้เป็นแบบธาตุแสงไม่ก็มืดครับคุณผู้ชม เพราะว่า เออถ้าเกิดเป็นธาตุไม้เงี้ยมันจะแพ้ไฟไงก็หวังลิงก์นะครับ ค่า cost อยู่ที่ สองพัน นะคุณผู้ชม อัปเกรดศูนย์นะครับ damage อยู่ที่ สามจุดสามสอง เอ็ม ครับ ระยะ สี่สิบสี่จุดสอง ครับ cooldown สองจุดเจ็ดห้า ครับ ไหนดูกันที่ เอฟเฟกต์ใหม่สิ เอฟเฟกต์ Weakness น่าจะไม่ได้เห็นนะคุณผู้ชม มอนขีดก่อน รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นวงกลมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ passive ครับ ราเมง lover <laughs> ผมแล้วที่เป็นราชาบะหมี่คุณผู้ชม ทุกๆครั้งนะครับที่มีศัตรูปรากฏตัวนะครับ จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ถูกทำเครื่องหมายด้วยราเมงนะครับศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายราเมงนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อครั้งนะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ผมมี stack damage ด้วยเหรอ oh my god สำหรับศัตรูทุกตัวในระยะของ unit นี้ที่ถูกทำเครื่องหมายด้วยราเมงนะครับ จะโคลนขึ้นมาด้วยความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ของ unit เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วิสูงสุด ห้า โคลน เฮ้ย เดี๋ยวมีโคลนด้วยเหรอ เฮ้ย เรา ห้า ตัวคุณผู้ชม โอ้มีการโคลนนิ่ง มีการโคลนนิ่งตัวเองมาโจมตีด้วย โคลนนิ่งจาก เอส พี มอน สิบเปอร์เซ็นต์หรอ อืม โอ้โห นึกว่าถาวรคุณผู้ชมไม่ถาวรครับ <laughs> มาดูที่ passive ถัดไปคุณผู้ชม Daily Present เมื่อศัตรูเข้ามาในระยะของหวังลิ่งนะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทั้งหมดของ unit นี้จะถาวรนะฮะจนกว่าจะออกจากระยะทุกๆ สิบห้า วิที่ศัตรูเข้ามาในระยะของ unit นี้จะได้รับความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะและจะเสี่ยงต่อการถูกโจมตี critical เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมหลังจากศัตรูเข้ามาในระยะเวลา ห้าสิบ วิจะทำให้ศัตรูตัวนั้นได้รับผลราเมงถาวร ตัวนี้มันเป็นตัวเพิ่ม โอ้โหผู้ชมมันเพิ่ม cri นี่ เนี่ยครับจะเพิ่ม cri damage สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจะเพิ่ม cri damage กับ cri rate โอ้โห ต้องรอดูบอสอะคุณผู้ชม เพราะว่ามอนมันตายก่อน <laughs> มอนตัวนี้มันตายก่อนนะอันนี้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบอสมา เพราะเลือดบอสตั้ง ห้าสิบเอ็ด เอ็ม เดี๋ยวดู cri rate แล้วนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม เพิ่มอีก ยี่สิบหรอ ไม่ทันได้เห็นผลนี้เลยคุณผู้ชม น่าจะต้องรอ เอช พี มอนเยอะกว่านี้นะ รอสักพักนะคุณผู้ชม ไม่เห็นเพิ่มเลยพี่ อ่ะ เห็นเอฟเฟกต์อันนี้ติดแล้ว เอฟเฟกต์ weakness ไม่เห็นเพิ่มเลยคุณผู้ชมครับช่างมันนะ อัปเกรดหนึ่งครับ damage เพิ่มเป็น เจ็ดจุดสามศูนย์ เอ็ม นะฮะระยะ สี่สิบหกจุดสี่ ครับ cooldown สองจุดเจ็ดห้า ครับ อัปเกรดสองครับ damage เพิ่มเป็น สิบสามจุดสอง เอ็ม ครับ ระยะ สี่สิบแปดจุดห้า ครับ cooldown เดิมครับ อัปเกรดสามครับ damage เพิ่มเป็น ยี่สิบสองจุดหนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะ ห้าสิบสองจุดเจ็ด cooldown เดิมครับ อัปเกรดสี่ครับ damage เพิ่มเป็น สามสิบสามจุดสอง เอ็ม ครับ ระยะ ห้าสิบสี่จุดแปด ครับ cooldown เดิมครับ อัปเกรดต่อไปได้ skill ใหม่เป็น Massive Impact Punch ครับ เข้าไปต่อยเหรอ โอ้หวังลี่เข้าไปต่อยคุณผู้ชม damage เพิ่มเป็น สามสิบเก้าจุดแปด เอ็ม ครับ ระยะ หกสิบสามจุดสอง ครับ cooldown สองจุดสองศูนย์ฮะ อัปเกรดหก damage เพิ่มเป็น สี่สิบแปดจุดเจ็ด เอ็ม ครับ ระยะ หกสิบห้าจุดสาม ครับ cooldown เดิมครับ โอ้เพิ่งเห็นคุณผู้ชมครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์เนาะ เป็น Creeper กระดูกหักครับ ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ลด move speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นึกว่าจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ใหม่ตลอดนะ ไม่ใช่ฮะ อัปเกรดเจ็ดครับ damage เพิ่มเป็น ห้าสิบสามจุดหนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะ หกสิบเจ็ดจุดห้า ครับ cooldown เดิมครับ อัปเกรดแปด damage เพิ่มเป็น หกสิบสองจุดศูนย์ เอ็ม ฮะ ระยะ หกสิบเก้าจุดหก ครับ cooldown เดิมครับ อัปเกรดเก้าครับ damage เพิ่มเป็น หกสิบหกจุดสี่ เอ็ม ครับ ระยะ เจ็ดสิบสามจุดแปด cooldown เดิมครับ เกรดถัดไปได้ skill ใหม่เป็น Burning Star Smash ครับ คือจะต่อยอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยโดโดดเข้าไปต่อยคุณผู้ชมครับ เท่จัดอยู่นะ อัปเกรดสิบ damage เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอ็ม ครับ ระยะ แปดสิบสองจุดสอง ครับ cooldown สี่จุดสี่เจ็ด ครับ อัปเกรดสิบเอ็ด ครับ damage เพิ่มเป็น สองร้อยสิบเจ็ด เอ็ม ครับ ระยะ แปดสิบแปดจุดห้า cooldown เดิมครับ และ skill กดเป็น World Rewind ครับทำอะไรได้ ความสามารถ skill กดสักครู่นะฮะโลกย้อนกลับทำให้ศัตรูทั้งหมดบนแผนที่นะครับเดินถอยหลังเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วินะครับในระหว่างที่การย้อนกลับนี้นะครับศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสติด critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและ crit damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห นี่มันตัวเพิ่ม cri นี่คุณผู้ชมศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากการย้อนกลับนี้นะครับจะได้รับเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะเฮ้ยมันตัวเพิ่ม crit rate กับ crit damage นะคุณผู้ชม oh my god อ่ะอัปเกรดสุดท้ายอัปเกรดสิบสองครับโอ้มี skill ใหม่เพิ่มอีกสอง skill เหรอเกรดสิบสองครับ damage เพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบห้า เอ็ม ครับระยะ เก้าสิบสี่จุดเก้า ครับ cooldown อัปเกรดสิบสองครับ damage เพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบห้า เอ็ม ครับระยะ เก้าสิบสี่จุดเก้า ครับ cooldown สี่จุดสี่หนึ่ง ครับและ skill กดเพิ่มมาใหม่อีกสอง skill Reality Source กับ Erase Extend เหรอ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู Reality Source กันนะฮะ เมื่อกดใช้งานนะจะ reset cooldown ของความสามารถทั้งหมดในปัจจุบันนะครับ เฮ้ย reset cooldown โอ้ แล้วก็ส่งศัตรูทั้งหมดกลับไปยังจุดเกิดนะ โอ้ reset cooldown แล้วก็ warp มอนไปจุดเกิด สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในอีก หกสิบ วิถัดไปครับ โอ้ คุณผู้ชม อันที่สองนี่เก่งจัดเลย เฮ้ย อุ้ยเก่งเวอร์คุณผู้ชม มาดูกันที่ skill กดอันที่สามครับคุณผู้ชม อุ้ยเก่งจังวะ ลบล้างการดำรงอยู่ ฆ่าศัตรูในระยะสูงสุด สามสิบ ตัวในทันทีครับ เฮ้ย Execute Mon อุ้ย อันที่สองว่าเจ๋งแล้ว warp มอน อันนี้คือ Execute Mon คุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเราใช้กับบอสแล้วกันนะคุณผู้ชม ไออันที่สามเนี่ยผมขอใช้กับบอสที่แบบว่าเราตีมันไม่ตายนะ เดี๋ยวผมขอเริ่มด้วย skill กดอันแรกแล้วกันนะ เพิ่มคีเพิ่มคีคุณผู้ชม เพิ่มคีแล้วเดินถอยหลัง เดี๋ยวรอมอนแบบเอากองไหนกองนี้กองนี้เนี่ยเนี่ยเอาบอสไปบอสใจ <laughs> บอสเดินถอยหลัง <laughs> บอสเดินถอยหลัง <laughs> อย่างชอบเลยคุณผู้ชมฮะเออเจ๋งว่ะอ่ะอันนี้ warp มอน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  นี่นี่ warp warp กองนี้กันปึ๊บ เฮ้ย มี cutscene โคตรเท่เฮ้ย อุ้ยขนลุกเลย โอ้ เท่จัดคุณผู้ชมมี cutscene ด้วย warp มอนมาจุดเกิดครับ อุ้ย เท่จัดโอ้เท่ไม่พอคุณผู้ชมแม่ง reset cooldown ด้วยโอ้โห reset cooldown ทั้งหมดเลยเฮ้ยโคตรเจ๋งงั้นแสดงว่าเราต้องกดสองอันล่างก่อนนะไออันบนกับอันล่างก่อนแล้วค่อยกดอันกลางมาเดี๋ยวผมจะ execute มอนนะคุณผู้ชมเฮ้ยชอบอ่ะชอบหวังลิงอ่ะโอ้ยเฟี้ยวว่ะ ชอบอ่ะเดินถอยหลังเลยอ่ะน่าจะได้กดแล้วแหละคุณผู้ชมเฮ้ยบอสบอสบอสตายก่อนอยู่ดีเอออยากรอแบบตึงๆกว่านี้คุณผู้ชม น่าจะได้ใช้ wave เดียวแหละอืม execute มอนคุณผู้ชม สังหารศัตรูทันทีฮะ สามสิบตัว อะเดะ ไม่เห็น เอ้าผมอ่านผิดเหรออ๋อสังหารศัตรูทันทีครับแต่ว่าห้ามเกิน wave ที่ห้าสิบโอเคคุณผู้ชม ความสามารถนี้เอ่อ <laughs> น่าจะไม่ได้ใช้แล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โหดูดิกดกดไปเลยแล้วกันเนี่ยเนี่ยมันเริ่มตีสองฮิตมอนตายแล้วรอกด wave ที่ห้าสิบเป๊ะแล้วกันเนาะห้าสิบเป๊ะ รอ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 บอสห้าสิบเป๊ะ โอเค เรียบร้อยคุณผู้ชม เอ็กซ์ คิว มอน เออแต่ว่าห้ามเกิน wave ที่ห้าสิบ <laughs> โอเคครับได้เห็นความสามารถนี้แล้วก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ เทพบะหมี่นะหวังลิ่งของเรานะโหมีความสามารถแบบ skill กดนะ warp มอน reset cooldown นะแล้วก็มอนถอยหลังเอยแล้วก็มี execute มอนด้วยนะครับเจ๋งมากโคตรเจ๋งอืมส่วนตัวละครหวังลี่นะครับหาได้จากนี่เลยมาที่ quest คุณผู้ชม Abyssal Trial ครับไปดูใน quest event ใหม่นะครับก็จบกันแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ